ງານຜູກແຂນປະເພນີລາວ ກ່ອນຊິໄປເບິ່ງຄລິບເຕັມໆ ກໍເອົາພາບມາໃຫ້ເພື່ອນຍົວໆເດີ້ ຂະໜົມຈີນ ຂະໜົມຈີນ ພາບຍົວໆມາໃຫ້ເພື່ອນໆໄດ້ເບິ່ງເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງຄລິບເຕັມໆກັນເລີຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະເປັນມື້ສັນວັນດີເນາະ ປະເພນີລາວ ສາວລາວກໍມາຈາກຝຣັ່ງເສດ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນກະເຮັດພາສີສູ່ຂວັນເນາະ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນ ເຮັດບາສີສູ່ຂວັນວ່າຊີ້ຊະ ອັນນີ້ແມ່ນພາຂວັນເນາະ ແລ້ວກະເຄື່ອງອົງປະກອບກະເພິ່ນກໍຊິຕຽມໄວ້ ກໍຊິມີຕິບເຂົ້າແດ່ ມີນ້ຳ ແລ້ວກໍມີຖ້ວຍນ້ອຍເນາະ ແລ້ວມີຂັນຫ້າ ນີ້ຄືຂັນຫ້າ ຍັງບໍ່ຄົບເທື່ອ ອັນນີ້ເອົາຄ່າວໆໃຫ້ເພື່ອນໆເບິ່ງກ່ອນ ແລ້ວກໍມີຝ້າຍ ແມ່ນພາສີສູ່ຂວັນ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນພາຂວັນເນາະ ປະເພນີລາວເຂົາເຈົ້າກະ ຖ້າລູກມາແຕ່ກວ້າງແຕ່ໄກ ມາຈາກຕ່າງປະເທດຕ່າງແຂວງ ເພິ່ນກະຊິຕຽມສູ່ຂວັນ ເອີ້ນຂວັນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເນາະ ອັນນີ້ແມ່ນພາຂວັນ ແລ້ວດຽວຊິໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າ ມື້ນີ້ຕຽມກັບເຂົ້າກັບປາມີຫຍັງແດ່ເນາະ ໄປເບິ່ງ ໄປຫາແມ່ຄົວກັນເລີຍ ມື້ນີ້ກະແມ່ຄົວເພິ່ນກະເຮັດເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ພາສາໄທກໍເອີ້ນຂະໜົມຈີນ ອັນນີ້ແມ່ນເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນກໍຄືກະຫຼ່ຳ
ເຂົ້າໂຈນ
ອັນນີ້ກໍເປັນເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ກໍຄືແຄຣອດເນາະ ແຄຣອດກໍຄືກະລົດ ດຽວໄປເບິ່ງຢ່າງອື່ນວ່າເຫຍື່ອຂອງເຮົາມີຫຍັງແດ່ ອັນນີ້ກໍເປັນເຫຍື່ອເຂົ້າປຸ້ນຄືກັນເນາະ ເຫຍື່ອຂະໜົມຈີນຄືກັນ ຜັກບຸ້ງງາມໆ ດຽວຊິຈັບເປັນຍອດໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ຊິຈັບເປັນມັດໆໃຫ້ເບິ່ງ ງາມຄັກງາມແນ່ພີ່ນ້ອງ ງາມງາມ ງາມຄັກງາມແນ່ເດີ້ ຜັກບຸ້ງ ຜັກບຸ້ງນາເຮົາ ແລ້ວກໍມີມະເຂືອເປາະ ມະເຂືອເປາະນີ້ເຮັດຫຍັງ ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ
อยู่ตลาดนั้น
ອໍ ມະເຂືອເປາະນີ້ກິນກັບລາບເດີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ
มีมะเขือเปาะ
ອໍ ມື້ນີ້ ອໍ
ຫຍັງກໍ
ອໍ ມື້ນີ້ເຮົາກະມີ
หัวปลาตำใส่อันข้าวปุ้น
ອໍ ຫົວປາຕຳໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນເນາະ
ตำใส่อันหยังก็น้ำนะ
ตำแล้วเพิ่นก็จะไปตองใส่เป็นน้ำ เป็นน้ำนัว เพิ่นบ่ได้เอาก้างลงให้กินได๋ มื้อนี้มีข้าวปุ้น มีลาบ แล้วมีหยังอีก
ยำ
ยำยอ โอ้เฮามีสามเมนูเด้อมื้อนี้เด้อ เหยื่อข้าวปุ้นของเฮาก็มีถั่วงอกงามงามพี่น้องเอ้ยถั่วงอกงามหลาย แล้วก็อันนี้ก็แม่นเหยื่ออันนี้แม่นกินกับลาบเนาะแตงกวาบ้านเฮากินกับลาบ
โอ้ยปลาคำเอ้ยปลาคำ
เดี๋ยวไปเบิ่งอย่างอื่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแด่เนาะไปเบิ่งอย่างอื่น
ใหญ่เท่าใดมันปลาคำ
อันนี้แม่นหน้าข้าวปุ้นเด้อพี่น้องหน้าข้าวปุ้น เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆเป็นตาแซ่บตาแซ่บหน้าข้าวปุ้น หน้าข้าวปุ้น นี่เห็นบ่นี่นะเห็นบ่นี่นะ แม่ครัวหาดาวของเฮามาเองเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
หัวหักแก้วเด้อ
แม่ครัวหาดแก้วเด้อผู้ใดสนใจติดต่อได้เลย แม่ครัวหาดแก้ว นี่คือหม้อข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยกินได้เบิดหมู่บ้านเลยมื้อนี้น่ะ นี่เห็นบ่เห็นบ่กินได้เบิดหมู่บ้านเลย
ได้สำเร็จเธอ
ยังบ่สำเร็จเทื่อเนาะ
ต้น
เออกำลังเริ่มต้น กำลังปรุงเครื่องจักหน่อยเวลาเพิ่นสิใส่หน้า น้ำเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเบิ่ง ว่าองค์ประกอบอื่นเฮามีหยังแด่เนาะ อันนี้เป็นเลือดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าข้าวปุ้นอยู่เมืองลาวนะเขาเจ้าใส่เลือดพร้อม ขาดบ่ได้แท้ๆเขามื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นกะทิเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
ต้องใส่เลือดคันบ่ใส่เลือด
โอ้นี่เด้อ
บ้านเฮาใส่เลือด
บ้านเฮาใส่เลือดเด้ทางเมืองลาวน่ะทางอื่นเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าใส่บ่ขาดบ่ได้เด็ดขาดเด้อขาดบ่ได้แท้ๆ เออ ทางนี้แม่นลาบเด้อเตรียมพร้อมลาบละแต่เพิ่นยังบ่ได้ซอยหนังใส่เทื่อ โอ้ จัดเต็มจัดเต็มงานบ้านเฮามื้อนี้อาหารลาวๆทั้งนั้นเลย บักนาวงามงามเด้พี่น้องเอ้ยบักนาวนี่นะบักนาวทางเมืองลาวน่ะงามคักงามแน่ นี่ แล้วเพิ่นก็คั่นไว้เรียบร้อยแล้วเด้อแม่ครัวน่ะเพิ่นคั่นบักนาวเรียบร้อย เออเพิ่นคั่นแล้วเรียบร้อยเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งอย่างอื่นนำกันเนาะว่าอย่างอื่นส่วนประกอบมีหยังแด่ แม่ครัวกำลังซอยหนังเด้อแม่ครัวลุง บ่าวน้อยสาวลุงเด้อฝากติดตามแด่บ่าวน้อยสาวลุง
หนังหมูใส่
หนังหมูเป็นตาแซ่บเนาะเป็นตาอ้วนเนาะ อันนี้ประเภทยำเนาะพี่น้อง อันนี้ประเภทยำแต่ว่าเพิ่นหั่นซอยเรียบร้อยละยอก็ได้ ยอซอยเรียบร้อยเบิดละ
นี่ในใส่น้ำข้าวเปียก
อันนี้
ใส่น้ำกะทิ
อ๋อ อันนี้นี่แม่นเพิ่นสิไปใส่น้ำกะทิเด้อลูกชิ้น
แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักใส่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาอยากให้มันตัวต้องใส่ข้าวปุ้น
อ๋อ โอ้
ใส่ลูกชิ้นน้ำ
โอ้หาจังฮู้ดินี่ โอ้ งามหลายพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่บักเพชร ปัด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 บักเพชรบักเพชรงามหลายพี่น้อง บักเพชรเมืองลาวเพชรเพชรเด้อใครอยากฮู้มาซิมเด้อบักเพชร อันนี้มัน เตรียมอุปกรณ์เนาะถ้วยบวงสรวงจานเด้อพี่น้องเด้อถ้วยบวงสรวงจาน ถ้วยบวงสรวงจาน องค์ประกอบ องค์ประกอบ องค์ประกอบเฮา เดี๋ยวเริ่มงานและสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อ ข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้น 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 แต่งละหมื่น ก็แต่งละหมื่นนี่ มื้อนี้เฮาเอามา 20,000 เพราะว่าแขกคนสิมาหลายเนาะ แขกคนสิมาหลาย เฮามา 20,000 ไว้ แล้วก็อันนี้แม่นกระดาษทิชชู่ ตะเกียบเนาะ เอา เดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปเนาะว่าเป็นจั่งใด นี่เด้อ น้ำข้าวปุ้นน่ะ เอาหน้าเอาหยังใส่แล้วสิเป็นประมาณนี้เด้อ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ข้าวปุ้นลาว ข้าวปุ้นลาว เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ มีต่อนเลือดพร้อมเด้อพุ้นน่ะ ว้าย เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ ไปกินข้าวปุ้นบาดทีนี้
ທຸກເມນູອາຫານມື້ນີ້ກໍມີແຕ່ພີ່ແຕ່ນ້ອງເຮົາເຮັດເອງ. ຫຼັງຈາກເຮັດອາຫານແລ້ວ ກໍມາຮ້ອງເພງ ສ້າງສີສັນ ເພາະວ່າສາວລາວນີ້ເປັນຄອບຄົວໃຫຍ່ ທັງເປັນແມ່ຄົວ ທັງເປັນນັກຮ້ອງ. ນີ້ກໍແມ່ນນ້າສາວເນາະ. ແລ້ວກະມີແຕ່ພີ່ແຕ່ນ້ອງທັງນັ້ນເລີຍ ບໍ່ມີຄົນອື່ນ. ສາວລາວກັບບ້ານລອບໃດ ໂອ້ ໄດ້ຕິບພ້ອມ ນັກຮ້ອງກໍມີໄດ້ຕິບເດີ້ ນັກຮ້ອງກໍໄດ້ ກໍບໍ່ແມ່ນໃຜອື່ນ ແມ່ນລູກຊາຍຂອງເພິ່ນເອງເນາະ. ສາວລາວກັບບ້ານລອບໃດກໍປະທັບໃຈທຸກຄັ້ງເລີຍ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງເຕົ້າໂຮມ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ ເຂົ້າມາຊົມຄລິບ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງແຮງໃຈເດີ້ ໄວ້ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ້ເພື່ອນໆ. ບາຍບາຍ ຂອບຄຸນຄ່າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.